คือเป็นรายการที่ เราชอบอยู่แล้ว คือน้องก้อยก้อย Dream Natty ใช่ไหมเขาทำถ้า หนูรับพี่จะรักมากค่ะ
จะรักป่ะเออ อันนี้ไปยังไงไหนเล่าใช่ไหม
เป็นแฟนเป็นแฟนรายการจริงๆ
เราก็ดูอยู่แล้ว
เราก็ดูอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็เราก็เหมือนกับเราก็ทำธุรกิจด้วยเนอะเราก็แบบอยากจะให้แบบไปโปรโมทใน channel ของน้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคุยกันติดต่อกันก็เลย
อ่า ค่ะ
ได้มีโอกาสไปในยังไงไหนเล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ไม่เปิดแบบเขาเรียกว่าอะไรเปิดใจเรื่องความรักต่างๆอะไรอย่างนี้
ก็ก็เหมือนเป็นเป็นแบบ girls girls talk อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคก็ก็คุยได้
อ่า
เหมือนได้เหมือนพูดคุยถึงเรื่องมุมมองความรักแบบชัดเจนขึ้นถึงแบบรักที่จบไปกับรัก
เออ
กับ
ที่ครั้งเริ่มใหม่ด้วยนะคะ
เออแต่ก็ก็ก็พูดก็พูดประมาณไปประมาณนั้นนะคะ ตามที่เห็น
อ่า
เออเออ
ในรายการ
แบบกับ
เหมือน
แต่คน
บางเรื่องที่คนอื่นเขาเขาแบบอาจจะไม่ไม่ได้รู้แต่แบบแต้วก็เปิดเผยอะไรเงี้ย
มันชัดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันเหมือนเราก็เราคิดยังไงแล้วเราทำยังไงเราก็เราก็พูดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเหมือนก่อนหน้านี้ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปพูดในรายการไหนหรือว่าอะไรยังไง
เออ
ซึ่งแต้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องแบบการตัดสินใจของเรา อะไรอย่างงี้อยู่ด้วย เราก็เลยคิดว่ามันจริง ๆ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องออกมาพูดหรืออะไรพอมันมีโอกาสแล้วน้องก็ถามอะไรเงี้ยแล้วก็ก็คุยกันก็ไม่ได้แบบไม่ได้อะไร
อย่างในรายการของ
แต่ก็
พี่กาก่อน
ค่ะจ้ะ
หมายถึงว่าแต่ก็ทำเอาแบบกรี๊ดแรงมากพี่ที่บอกว่าเรียกแฟนว่าที่รักอะไรอย่างงี้
ก็ก็ ก็มันก็เป็นคำถามที่มันก็ก็ก็เรียกอย่างนั้นก็เลยก็เรียก
เออ ค่ะแสดงว่าตอนนี้ก็เรียกก็เรียกพี่นายว่าที่รักเหมือนกัน
ต้องขยี้ด้วยนะ
มีมีชื่อแบบมุ้งมิ้งนะ
เออ
เรียก
ไม่มีไม่มีก็ก็เรียก
ก็เรียกแค่ที่รักไปเลยเหรอ
ก็เรียกว่าที่รัก
อี
เอาเอาไว้เอาไปเรียกสองคน
ยิ้มเดิมต่อ เออ
เขาก็เรียกเราที่รักเลย
ไม่
พยักหน้าพอ
ฮะ
พยักหน้าพอ
เออไม่ไปนะ
ที่รักเนาะที่รักไปที่รักมาเนาะ
เออ
ก็ก็ ก็ประมาณนั้น
เออ
แต่ง
อ่ะ
ลิปสติก
ลิป
ลิปสติก
ลิปสติก
เอา
ลิปลิปลิปสติก
ลิปสติกอ่าโอเค
ที่กระดาษ
หายยัง
หายัง
อ่าหายแล้ว
หายแล้ว
นิดนึงนิดนึงอีกทีหนึ่งข้างบน
หายแล้ว ข้างบน
เฮ้ยโป๊ะอะนี่ต้องตัดออกปะเนี่ย
โอเค
ไม่เป็นไร
ตัดออก
ตัดออกให้
นี่ไง save save
เออแต่
แต่
ทุก
แต่เนื้อ
ก็โอเค
คน
ค่ะ
โอเคละอ่ะ
แต่เนื้อหาบาง บางส่วนก็บอกว่าแต้วแบบยอมรับว่าตัวเองก็เป็นคนขี้หึงเหมือนกัน ระดับหนึ่ง
ยังไงนะ
คือแต่ว่าเหมือนทุกคนมันก็มีความแบบ แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราก็ไม่ได้ขี้หึงเกินเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเรา
อ่า
เราก็มีแบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็อยู่ในเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเราเราคิดว่าเราเป็นคนมีมีเหตุผล
อ่า
ถ้า
ไม่ได้ขี้หึงแบบไม่มีเหตุผล
ถ้าเต็มสิบเลเวลเราอยู่ระดับไหนเก้า
อืม
โอ้
โอ้อันนั้นอันนั้นอาจจะปี๊ดไปหน่อย
ก็ไม่ไม่ไม่มีเลเวลไหนหรอกคือเหมือนมันก็เออคือเราเต้าเต้าคิดว่าสุดท้ายแล้วว่ามันคือความเชื่อใจกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เป็นความไว้ใจกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่จะทำให้แบบมัน
อืม
อยู่รอดหรือไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาเอาจริงๆกับความรักครั้งเนี้ย มันมี feel นั้นบ้างหรือยังกับการที่แบบว่าเราเราหึงแล้วเราแบบผลักเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
หึงนะอะไรอย่างงี้
นี่แม่ตีแล้วนะเนี่ย เป็นผู้หญิงแล้วก็ออกมาพูดอยู่คนเดียวเลย
เออ
ก็ไม่ไม่มีค่ะ มันก็เหมือนก็เรื่อยๆ เป็นแบบ คือก็ก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อยๆทำความรู้จักกันไปอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนแบบ happy ที่จะที่จะแบบโอเค เราเราเราคิดว่าในส่วนของเราเรา happy อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็
อ่า
เราก็คิดว่าเขาก็น่าจะอะไรแบบ
อ
อย่าง
ืม
ล่าสุดก็บอกว่าเป็นไปเที่ยวกันคนก็บอกโอ๊ยเหมือนภาพถ่าย
อ๋อ
เออเหมือนพรีเวดดิ้งเลยอ่า
ทุ่งดอกไม้ ตรงนั้น
คืออันนั้นน่ะไม่ได้เป็น production ที่ตั้งใจอะไรเลยอะไรอย่าง
เออ
อ่า
เงี้ย แล้วก็เออไปเพราะว่าเห็นว่าหลาย ๆ เพื่อนหลาย ๆ คนไป แล้วก็แล้วก็ติดต่อไปที่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกอ๋อเดี๋ยวพี่เตรียมให้นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่คิดว่าจะ production ใหญ่ แต่แต่คือในการถ่ายอะถ่ายแค่แบบห้านาทีแค่นั้น
ค่ะ
อืม
เอง แต่ว่ามันด้วยการตัดต่อด้วยเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งก็คือเราก็เราก็อยาก <laughs> เราก็อยากเก็บ moment ไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยก็เลยลงอะไร
อ่า อ่า
ลง
feel มันได้ด้วยไหม
เออ เนาะ
feel
คะ
มันเหมือนวิดีโอ
เออ
present อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะก็เหมือนมันเหมือนกับโอเคก็ก็ภาพมันก็สวยดีเราโอ้โหนานๆจะมีอะไรมาประดับ
เออ ค่ะ
อินสตาแกรมนิดนึงอะไร
อ่าเวลามีน้อยแต่เวลาคุยกับพี่ไนท์ว่าแบบจะต้อง act ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุยกัน
อ่า
เออ
ยังไงคะ
ต้องทำท่านี้นะหรือยังไงดี
ไม่ไม่ได้คุยอะไรไม่ได้เตรียมอะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะแบบ
ค่ะ เป็นไปตาม
เออต้องทำยัง
ธรรมชาติ
feel
ไง
เหรอ
หรือยังเออ
นะอะไรเงี้ยมันก็เป็น moment ที่แบบคุยว่าต้องทำ
อ่า
ค่ะ
ยังไงอะไรยังไงบ้าง
แสดงว่า inner ล้วนๆเลย
ใช่ไหม
ไม่หรอกเขาก็ snap ไปเรื่อยๆอะ
เออ อ่
ค่ะเออ
ค่ะใช่
า
มีคนเข้าใจผิดมาแบบมาถามเราเยอะไหมอะว่าแบบเอ้ย
เออ
congrats อย่างงานนี้
เออ
ไม่มีหรอกเขาก็แซวคือคือ
มีเนาะ เออ
คือมันเป็นมันเป็นวิดีโอแบบ วิดีโอเรียกแขกอยู่แล้วอะ
เออ
ทำใจไว้เลยไหมคะว่าแบบอ่ะมีคนมาเม้นแน่ๆว่าแซวเรา
เออ ลงปุ๊บต้องโดนแน่นอนเออ
ก็
เออ
มันก็อยู่แล้วอะแต่ว่าคือเหมือนเราก็รู้สึกว่าเรา
เออ
happy อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ก็เลยแชร์แค่นั้นค่ะ
อืม
เออ
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้เนาะยังไม่ใช่เร็วๆนี้เนาะข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแม่ตีอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแม่แบบ
แม่ตีแล้วนะเออ
เหลาไม้เรียวรอแล้ว
เออไม่ใช่เนาะ
เอาจริงๆแต้วเห็นภาพยังเห็นภาพตัวเองไหมแบบ
เออ
แม่เหลารอแล้วนะ เนี่ย
เออแสดงว่าเราแบบว่า
ไม่ไม่คือคือเรารู้สึกว่ามันก็
เออ อ่า
คือเรา เรารู้สึกว่าพอเราผ่านเหตุการณ์เรื่องคุณพ่อมาอะไรเงี้ยเราเราเลยแบบอยากจะใช้ชีวิตกับปัจจุบันมากๆจริงๆ
อืม
อืม
เพราะแบบมันไม่รู้เลยว่าวินาทีไหนจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะว่าแต่ว่าความคาดหวังอ่ะมันก็ทำให้แบบมาพร้อมกับความเสียใจแล้วก็มันก็นะใช่ไหม
อืม อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรเพียงแต่ว่าเราอยู่กับตรงนี้จริงๆให้แบบโอเค
อืม
ครอบครัวเรา happy เรา happy คนรอบตัวเรา happy
แสดงว่าทุกวันนี้คือถ้าอะไรมีความสุขก็คือทำอยากโพสต์รูปอยากอะไรเออ
ใช่ก็ก็คือเหมือนกับทำที่เรา happy ค่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเรื่องชีวิตเรื่องงาน
อืม
ทำทำที่เราทำที่เรา happy เพราะว่ามันมันคือเหมือนกับเหมือนเราต้องใช้ชีวิตแบบว่าเออเหมือนกับทุกวันมันคือวันวันสุดท้ายอ่ะเพราะมันคืออย่าประมาทกับชีวิตอะไร
อ่า
แล้วถ้าอยู่ๆเขามาคุกเข่าขอ
เออ
แบบ
แม่เหลาไม่เรียว แม่เหลาอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้
ตีตีแต้วหรือตีพวกพี่คะ
ตีทุกคนแต่ตีแต้วก่อน
ตีทุกคนตรงเนี้ยเออไม่ไม่เพราะว่าหลายเออหลายคนก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยครั้งนี้แต้วน่าจะมันน่าจะมีอะไรดีๆเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าด้วยความหลายๆ
ตีแต้วก่อนฮะ
ความพร้อมอะไรต่าง
อย่างอืม
ดูลงตัว
ไม่อ่ะก็ก็ก็ไปเรื่อยๆ day by day ค่ะมันอย่างที่บอกมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ๆอย่างช่วงนี้เราเจอกันบ่อยมากขึ้นมันแบบมันมีช่วงเวลาให้สวีทกันไหมคะ
เมื่อ
ก็ก็พยายามเจอคือมันก็ก็เหมือนแบบเป็นคนที่เราอยากจะรู้จักให้มากขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้แบบสวีทไม่สวีทไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็เราก็โอเคเราก็
อืม
happy ค่ะ
แต้วชินหรือยังกับการที่แบบคนแซวเรื่องความหวานว่าหวานเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราชินไหม
เอ
โอเคโอเค
อ ก็ ก็ก็ก็ชินแล้วนะก็ชินแล้วนะคือคือแต้วมองว่ามันก็เป็นอะไรที่เราเราแบบ
เออ
เราเราเออเราเป็นเราของเราแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้
happy
อืม
ยเราเราก็เข้าใจว่ามันจะมีทั้งแง่ลบแล้วก็แง่บวกอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า
อืม
มันนี้คือชีวิตที่เราเลือกที่จะเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเออคุณแม่แล้วคนในครอบครัวเขาก็เขาก็คงอยากให้เรามีความสุขอะ
อืม ปี อ่า
ถ้าคนที่เขารักเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลาเนาะทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช้เวลา
โอเค
โอเคค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ my.